กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ RPM Auto Detailing นะครับมากับความสวยงามของรถอีกหนึ่งคันที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เป็นรถ Range Rover Evoque นะครับ SD โฟร์ นะครับเคลือบแก้วในสเต็ป Mega Ceramic Pro ใช้เวลาในการทำปกติอยู่ที่ สอง วันนะครับใช้คำว่าปกติ แต่คันนี้ไม่ปกตินะครับหนึ่งในเรื่องของการ เลาะโลโก้ตรงนี้ออกมาทำใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำสีใหม่แล้วก็แปะเข้าไปที่เดิม ใช้เวลาวันหนึ่งเลยนะสองนะครับคันนี้นะครับเป็นทั้งสีเดิมและสีเพิ่งทำมา สีในส่วนที่ทำมาจะมีทั้งหมดสามสีนะครับแก้มมีฝากระโปรงแล้วก็แก้มอาจจะมีชิ้นหน้าด้วย สามสี่ชิ้นนี้จะต้องรอให้สียืดด้วยเวลาขัดเสร็จไม่ได้เงาเลยนะฮะจะต้องปล่อยพักหนึ่งนะฮะให้มันกลับมาที่เดิมถึงจะเคลือบเข้าไปได้ ขั้นตอนนี้รอหนึ่งวันนะครับสีส่วนอื่นเป็นสีเดิมเป็นสีที่ค่อนข้างแข็งนะฮะ ขัดตั้งนานกว่าจะลงนะครับแต่ก็ลงนะครับสองขั้นตอนนี้วันหนึ่งนะครับและก็เข้าสู่ขั้นตอนการเคลือบของเราแบบปกตินะครับภายนอกหนึ่งวัน อ่ะสองวันนะครับเบอร์แรกหนึ่งวันเบอร์ที่สองอีกหนึ่งวันแล้วก็มีภายในห้องเครื่องและห้องโดยสารที่ทำการฟอกเบาะทำความสะอาดภายในห้องเครื่องใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้หน้าหน้าด้านหลังนะครับเรา ทำให้ใหม่เลยทีเดียวเพราะว่าคันนี้อายุเขาไม่น้อยนะประมาณปีสองพันสิบตอนนี้ก็สิบปีแล้วแต่สภาพออกมาได้ดีอย่างนี้เกิดจาก ท่านลูกค้านะครับให้เวลาเราได้ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วก็ ทำงานกันอย่างละเอียดทีเดียวนะครับต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากๆเลยทีเดียวที่มอบรถสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับออกมาให้เราได้ทำกันนะครับสำหรับรถ Range Rover Evoque SD โฟร์ คันนี้นะครับจะส่ง ถึงมือท่านลูกค้านะครับในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากๆครับที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอด วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ